เฮียต้นจากร้าน SM Tech รับซื้อและขาย ลิฟต์กระป๋อง โม่ปูนฉาบ เศษเหล็กแป๊บกลม เหล็กรูปพรรณทุกอย่าง สังกะสี เมทัลชีท โครงถัก แบบเสา เหล็กแป๊บ แผ่นเหล็ก ทุกขนาดทุกไซส์ทุกความหนา ซากรถเก่าก็รับซื้อ ลิฟต์กว้าน รถดัมเปอร์เก่า เครื่องดัดเหล็ก ตัวเกลียวเก่า UH Jack Bed H beam I beam เครื่องเจน เครื่องปั่นไฟ เฮียต้นก็รับซื้อครับ แบบเสา ทุกหน้าครับ โม่ปูน ซื้อหลากหลายครับผม อันนี้เครื่องจักร เล็กใหญ่ก็ได้หมด เสาดึงดัน 3 เมตร 50 ทางร้านก็รับซื้อแล้วก็ขายครับ ต้นรับซื้อโฟล์คลิฟต์ด้วยครับ แมคโครก็รับซื้อครับ ทุกสภาพ จ่ายเงินสดหน้างานครับผม มีบริการรับซื้อนอกสถานที่ สนใจติดต่อเฮียต้นได้ครับ ประมูลงานก็รับครับ งานรื้อถอนได้หมด สนใจโทรหาเฮียต้นได้ครับ เฮียต้นจากร้าน SM Tech รับซื้อและขายอุปกรณ์นั่งร้าน UH Jack Bed 60 เซน 40 เซน เพลาตันและเพลาควง อุปกรณ์นั่งร้านตะเกียบครอบนั่งร้าน ขานั่งร้าน บัน คัดเกรดสภาพสวย พร้อมใช้งาน แข็งแรง มีหลายไซส์ มีทุกขนาด บันไดนั่งร้านก็รับซื้อแล้วก็ขาย เหล็กแบบทุกขนาดทุกไซส์ สภาพสวย พร้อมใช้งาน แข็งแรง แผ่นทางเดิน นั่งร้านมีหลายขนาด มี 50 เซน 90 เซน เมตร 20 เมตร 50 เมตร 70 เมตร 90 หรือจะสั่งตัดตามแบบขนาดทำนั่งร้านหน้าแคบก็ทางร้านก็จัดการให้ได้ครับ สนใจโทรหาเฮียต้นได้ครับ พร้อมจบให้ทุกเคสครับ